สวัสดีค่ะ เจอกับครูโบอีกแล้วอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะลูก ครูโบมีคลิปที่จะให้ลูกเนี่ยได้สนุกสนุกได้ฝึกเชาวปัญญานะคะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการจับคู่ภาพกับตัวพยัญชนะไทยนั่นเองนะคะ ซึ่งจะเป็นการให้ลูกเนี่ยได้ทำการทดสอบตัวเองว่าลูกรู้จักตัวพยัญชนะไทยกันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวครูโบก็จะมีให้เด็กๆได้ดูภาพก่อน และเมื่อดูภาพเสร็จ ลูกก็สามารถที่จะจิ้มในโทรศัพท์ของครูโบได้เลยนะคะ หรือถ้าหากคุณแม่พอจะมีเวลา คุณแม่ก็สามารถที่จะวาดภาพหรือบอกลูกภาพตรงนี้เป็นภาพไก่ ภาพนี้ภาพพยัญชนะอะไรนะคะ ตามภาพที่ครูโบขึ้นได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูภาพกันได้เลยค่ะ เด็กๆดูภาพได้เลยค่ะ ในภาพของครูโบทั้งหมดก็จะมีภาพไก่อยู่ข้างบนสุดใช่ไหมคะ แล้วลูกดูซิว่าภาพไก่เนี่ยมันจะต้องตรงกับพยัญชนะไทยตัวอะไร ตรงกับบอใบไม้ใช่ไหมคะ ภาพไก่ตรงกับบอใบไม้หรือเปล่า ใช่ไหมเอ่ย ไม่ใช่ เด็กๆดูซิ จิ้มซิคะ ภาพไก่กุ๊กกุ๊กก็จะต้องตรงกับภาพพยัญชนะกอไก่ ลูกหาซิกอไก่อยู่ไหน ที่เป็นตัวพยัญชนะไทย ลูกจิ้มได้เลยค่ะ เดี๋ยวครูโบมาเฉลยให้ลูกๆได้ดูนะคะ ดูเลยค่ะ ครูโบเฉลย ภาพไก่กุ๊กกุ๊กอยู่ข้างบนสุด ครูโบลากไปหาพยัญชนะกอไก่ อยู่ด้านล่างสุดเลย ใครถูกกันบ้าง เก่งที่สุดเลย คราวนี้เดี๋ยวมาดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ ภาพต่อไปก็จะเป็นภาพขอขวด ภาพขวดแล้วลูกไปหาพยัญชนะไทยก็คือ ตัวอะไรคะ ขอขวดเอ แล้วขอขวดอยู่ไหน ลูกหาให้เจอว่าภาพขวดจะต้องคู่กับภาพพยัญชนะไทยก็คือ ขอขวดนั่นเอง จิ้ม เจอไหมคะ อ้าว เจอแล้ว เดี๋ยวครูโบมาเฉลยให้ลูกดู เอาละค่ะ มาดูเฉลยของครูโบ ครูโบหาเจอแล้ว ครูโบลากขอขวดไปหา พยัญชนะงองกฮูกได้ไหม ไม่ได้ ลูกก็ต้องหาภาพขอขวด ลากไปหาขอขวดหัวหยักหยัก ลากลงมาเลยค่ะ ครูโบลากแล้วนะ ถูกไหมคะ ถ้าถูกแสดงว่าทุกคนรู้จักพยัญชนะไทยกันแล้วเก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูภาพต่อไปว่าเป็นภาพอะไรกัน เอาละภาพต่อไปเป็นภาพใบไม้ ภาพใบไม้ ลากไปหา นกฮูก อ๋อนกฮูก ใช่หรือเปล่า ก็ไม่ใช่ อ้าว บอใบไม้อยู่ไหน หาให้เจอ เจอไหมคะ ภาพใบไม้ ลูกก็ต้องหา บอใบไม้ ม้วนหัวกลมๆ ลากลงมา ลากไปข้างหลัง ลากขึ้น ก็จะเป็นบอใบไม้ อยู่ไหนนะที่ครูโบบอก เจอกันไหมคะ ครูโบเห็นอยู่แวบๆบนสุดหรือเปล่าดูสิ เดี๋ยวมาดูเฉลยครูโบค่ะ เอาละเฉลยครูโบ ใบไม้ก็ต้องลากขึ้นไปจุ๊บอยู่บนสุดเลย บอใบไม้ม้วนหัวกลมๆ ลากลงมา ลากไปข้างหลัง ลากขึ้น บอใบไม้ค่ะ เดี๋ยวมาดูภาพสุดท้าย กันว่าเป็นตัวอะไร ภาพสุดท้ายครูโบก็ต้องเป็นฮอนกฮูกตาโต ภาพฮอนกฮูกตาโต เหลือสุดท้ายแล้วไม่มีตัวเลือกแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องไปหาตัวฮอนกฮูกซึ่งไม่มีใครลากไปหาเขาที่ใช่ไหมคะ หาให้เจอค่ะ อยู่ไหน จิ้มเลย โยงเลย ลากเลยในภาพครูโบได้เลยค่ะ เอาละครูโบเฉลยแล้วนะ ภาพนกฮูกตาโตโต เราก็ลากขึ้นไป เจอกับนกฮูก พยัญชนะที่เป็นตัวหนังสือนกฮูกนั่นเองค่ะ ถูกกันหมดทุกคนไหมคะ ทั้งหมด 4 ข้อลูกทำถูกไหมคะ ถ้าลูกทำถูกแสดงว่าภาษาไทยลูกเยี่ยมมากๆเลย ลูกทำถูกหมดทุกข้อ แสดงว่าลูกรู้จักพยัญชนะไทยนั่นเอง ลูกมีทักษะการสังเกต การเปรียบเทียบ แล้วก็รู้จักตัวพยัญชนะไทยนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับการฝึกเชาวน์ปัญญา ภาษาไทย ลูกได้ทำความรู้จักเกี่ยวกับพยัญชนะไทย ภาพของพยัญชนะไทย ภาพกอไก่ ลูกก็ต้องลากหาพยัญชนะคือกอไก่ ภาพฮอนกฮูกตาโต ลูกลากไปหาบอใบไม้ที่เป็นพยัญชนะบอใบไม้ได้ไหมคะ ไม่ได้ ลูกทำถูกหมดทุกข้อกันแล้ว นี่ครูโบแค่สรุปให้ลูกฟังนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกับการฝึกเชาวน์ปัญญาเกี่ยวกับตัวเลขสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ